สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ละมุนนะคะ วันนี้พี่ละมุนมีเคสเกี่ยวกับ
อ่าไตระยะสี่ค่ะ
ผู้ป่วย โอ้ เป็นไตเสื่อมระยะสี่นะคะ
ค่ะ แล้วก็เป็นพระอยู่ที่ ยู เอส เอ อายุอยู่ที่ประมาณหกสิบเจ็ดนะคะ
หกสิบเจ็ดอ๋อ
ค่ะ
คือเป็นพระอยู่ในวัดไทย
ใช่ใช่
อ๋อ ที่อเมริกาเลย
ที่อเมริกาแล้วก็ท่าน้
โอ
ท่านคืออ่าโทรมาโทรมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาอาจจะหมอจะให้ไปวางเส้น
อ๋อ แสดงว่า
เราก็เลยแบบว่าไปไปตรวจแล้วเนี่ยค่าของเสียสูงไหมนะคะเขาก็บอกว่า
ค่ะ
สูงมากนะคะ เพราะว่าค่าบันของเขานะคะอยู่ที่แปดสิบ
ค่า บี ยู เอ็น อยู่ที่แปดสิบจากที่คุมปกติคนทั่วไปเขาคุมอยู่ไม่เกิน
บี ยูเอ็น นะคะ ค่ะค่า ไม่เกินยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ โอ
แล้วก็ค่าครี้เอตินินเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสอง
สี่จุดสองสูงมาก
ค่ะ สูงมากๆนะคะแล้วก็
คำนวณแล้วน่าจะเป็นไตระยะห้า ก็คือควรวางเส้น
คือ คือค่าไตเขาเนี่ยอยู่ที่อ่าสิบหกจุดสี่
อ่านี่ไง สิบหกจุดสี่ อืม
แล้วนี้เราก็เลยถามว่าตอนนี้ท่านหายใจแบบเป็นยังไงนอนราบได้ไหม แล้วก็ฉี่หรือว่าขับถ่ายเนี่ยปกติหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
อ่าท่านก็บอกว่าไม่ปกติ เพราะว่าสองสามวันอ่ะท่านจะถ่ายครั้งหนึ่ง
อื
แล้วก็หายใจไม่ค่อยสะดวก
ม หายใจไม่ค่อยสะดวก
แล้วก็มีอาการบวม แล้วก็ค้ำ
อ๋อเริ่มช้ำแล้วด้วย
นะคะคือแบบเริ่มค้ำแล้วก็ไปหาคลินิกที่โรงพยาบาลที่อ่าอเมริกา
อเมริกา
หมอก็นัดวางเส้น แต่ท่านไม่อยากไม่อยากแบบว่าฟอกไต
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยสั่งไปทั้งหมดอ่ะหกกล่อง
หกกล่องมีอะไรบ้างคะ
ก็คือมีอูมิสี่แล้วก็มีฮาร์ทสองนะคะ ที่ที่แนะนำไปก็คือเป็นชุดใหญ่
อ๋อ
แล้วก็
ก็คือเป็นชุดอูมิสองฮาร์ทหนึ่งที่ทานต่อวัน แต่ว่าท่านซื้อไปทานเนี่ยสองเดือนติด
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า นะคะ
แล้วก็ เดือนแรกที่ท่านทานไปเนี่ย ก็ คือค่าของเสียมันยังไม่ลง
ค่ะ
แล้วนี้ก็เลยถามว่าแล้วอาจารย์อ่ะทานอะไรไปบ้าง
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาแบบเออเห็นมันไม่บวมไม่อะไรเขาก็เลยรื่นเริงไปกับของที่อ่าโยมมาถวาย ก็จะมีกินแบบปกตินะคะ ก็คือมันก็เลยของเสียไม่ลงในเดือนแรก
อ๋อ
เราก็เลยบอกว่าถ้าอาจารย์ไม่อยากฟอก อาจารย์ต้องคุมอาหารต้องลดโพแทสเซียม
ค่ะ
ฟอสฟอรัสไข่ขาวเนี่ยอาจารย์ก็ต้องแบบเลือกฉันอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคแหละอยู่อยู่อเมริกาเนี่ยมันอาจจะแบบเลือกฉันที่จะยากแต่ว่าเราก็คือต้องดูแลตัวเอง
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดไม่อยากฟอก แล้วท่านก็สั่งไปอีกชุดที่สองก็สั่งไปอีกหกกล่อง แต่รอบนี้ก็คือส่งผลมานะคะ
อืม
ก็คือลงนิดหน่อย แต่ว่าก็ลงนะคะ ก็คือจาก แปดสิบ เนี่ยค่า บี ยู เอ็น นะคะ ลงมาอยู่ที่ เจ็ดสิบหก
อืม ลงนิดนึง
ลงนิดนึงนะคะ
หลังจากที่พี่ละมุนให้คำแนะนำไปว่าควรจะเลือกทานนิดนึง
ใช่ค่ะแล้ว ใช่ค่ะแล้วก็ค่าครีเอตินินเนี่ยลงมาที่สี่
นะคะ เหลือสี่จาก
ค่ะเหลือ
สี่จุดสอง นะคะเหลือสี่
ค่ะ ค่ะแล้วก็อาการที่บวมแล้วก็ หายใจติดขัดเนี่ยก็ดีขึ้น
หายใจ อ๋อการอาการหายใจอาการบวมดีขึ้น
ค่ะ แล้วก็หมอก็ชมบอกว่าให้ให้คุมอย่างเงี้ย
ไปไป
ถ้าเกิดไม่อยากไม่อยากฟอกให้คุมอาหารแบบนี้นะคะแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
ค่า อี จี เอฟ อาร์ ของเขาเนี่ยอยู่ขึ้นมาอยู่ที่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ก็เลยขึ้นสิบแปด นิดนึงนะคะหนึ่งหนึ่งจุดหก
ค่ะ
อ่าประมาณ
ค่ะ ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือทุกอย่างมันจะต้องคุมในเรื่องของอาหารด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านเป็นพระด้วยก็จะเลือกฉันก็คือค่อนข้างลำบากแต่ว่าเราสามารถที่จะปฏิบัติแล้วก็เลือกฉันได้ก็คือื
อ ม
คุมในเรื่องของผักโปรตีนนะคะพวก โพแทสเซียมพวกฟอสฟอรัสหรือว่าพวกไข่ถั่วนมคือเราก็คือให้คุมว่าในหนึ่งวันเนี่ยคือพระอาจารย์เนี่ยจะต้องแบบว่าฉันแบบไม่เยอะแต่ว่าให้ฉันบ่อยๆน้ำก็คือให้จำกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม น้ำต้องจำกัดแล้วเพราะว่าระยะสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้ว ใช่แล้วทีนี้ท่านก็บอกว่าเออเขาก็ดีขึ้นมากแล้วก็เพิ่งสั่งไปอีกรอบหลังก็คืออีกหกกล่อง
อืม
ค่ะ ก็แสดงว่าอูมิกับพาร์ทเนี่ยช่วยผู้ป่วยไตในระยะที่สี่ที่จะไปห้าเนี่ยได้ผลนะคะเพราะว่าคือแม้กระทั่งที่หมอจะนัดฟอกแล้วเนี่ยก็สามารถ
ชะลอ
ชะลอการฟอกได้ค่ะต้องขอบคุณอูมิกับพาร์ทมากๆค่ะ
อ่าขอบคุณพี่ละมุนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ละมุนนะคะวันนี้พี่ละมุนมีเคสเกี่ยวกับ
อ่าไตระยะสี่ค่ะ
ผู้ป่วย โอ้เป็นไตเสื่อมระยะสี่นะคะ
ค่ะแล้วก็เป็นพระอยู่ที่ ยู เอส เอ อายุอยู่ที่ประมาณหกสิบเจ็ดนะคะ
หกสิบเจ็ดอ๋อ
ค่ะ
คือเป็นพระอยู่ในวัดไทย
ใช่ใช่
อ๋อที่อเมริกาเลย
ที่อเมริกาแล้วก็ท่าน้
โอ
ท่านคืออ่าโทรมาโทรมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาอ่ะจะหมอจะให้ไปวางเส้น
อ๋อแสดงว่า
เราก็เลยแบบว่าไปไปตรวจแล้วเนี่ยค่าของเสียสูงไหมนะคะเขาก็บอกว่า
ค่ะ
สูงมากนะคะเพราะว่าค่าบันของเขานะคะอยู่ที่แปดสิบ
ค่า บี ยู เอ็น อยู่ที่แปดสิบจากที่คุมปกติคนทั่วไปเขาคุมอยู่ไม่เกิน
บี ยูเอ็น นะคะ ค่ะค่า ไม่เกินยี่สิบค่ะแล้วก็ค่าครีเอตินินเนี่ยอยู่ที่
ยี่สิบโอ้
สี่จุดสอง
สี่จุดสองสูงมาก
ค่ะ สูงมากๆนะคะแล้วก็
คำนวณแล้วน่าจะเป็นไตระยะห้าก็คือควรวางเส้น
คือ คือค่าไตเขาเนี่ยอยู่ที่อ่าสิบหกจุดสี่
อ่านี่ไง สิบหกจุดสี่ อืม
แล้วนี้เราก็เลยถามว่าตอนนี้ท่านหายใจแบบเป็นยังไงนอนราบได้ไหมแล้วก็ฉี่หรือว่าขับถ่ายเนี่ยปกติหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
อ่าท่านก็บอกว่าไม่ปกติเพราะว่าสองสามวันอ่ะท่านจะถ่ายครั้งหนึ่ง
อื
แล้วก็หายใจไม่ค่อยสะดวก
ม หายใจไม่ค่อยสะดวก
แล้วก็มีอาการบวมแล้วก็ค้ำ
อ๋อเริ่มค้ำแล้วด้วย
นะคะคือแบบเริ่มค้ำแล้วก็ไปหาคลินิกที่โรงพยาบาลที่อเมริกา
อเมริกา
หมอก็นัดวางเส้นแต่ท่านไม่อยากไม่อยากแบบว่าฟอกไต
ค่ะ
ค่ะก็เลยสั่งไปทั้งหมดอ่ะหกกล่อง
หกกล่องมีอะไรบ้างคะ
ก็คือมีอูมิสี่แล้วก็มีฮาร์ทสองนะคะที่ที่แนะนำไปก็คือเป็นชุดใหญ่
อ๋อ
แล้วก็
ก็คือเป็นชุดอูมิสองฮาร์ทหนึ่งที่ทานต่อวันแต่ว่าท่านซื้อไปทานเนี่ยสองเดือนติด
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ่านะคะ
แล้วก็ เดือนแรกที่ท่านทานไปเนี่ยก็ คือค่าของเสียมันยังไม่ลง
ค่ะ
แล้วนี้ก็เลยถามว่าแล้วอาจารย์อ่ะทานอะไรไปบ้าง
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาแบบเออเห็นมันไม่บวมไม่อะไรเขาก็เลยรื่นเริงไปกับของที่อ่าโยมมาถวายก็จะมีกินแบบปกตินะคะก็คือมันก็เลยของเสียไม่ลงในเดือนแรก
อ๋อ
เราก็เลยบอกว่าถ้าอาจารย์ไม่อยากฟอกอาจารย์ต้องคุมอาหารต้องลดโพแทสเซียม
ค่ะ
ฟอสฟอรัสไข่ขาวเนี่ยอาจารย์ก็ต้องแบบเลือกฉันอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคแหละอยู่อยู่อเมริกาเนี่ยมันอาจจะแบบเลือกฉันที่จะยากแต่ว่าเราก็คือต้องดูแลตัวเอง
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดไม่อยากฟอก แล้วท่านก็สั่งไปอีกชุดที่สองก็สั่งไปอีกหกกล่อง แต่รอบนี้ก็คือส่งผลมานะคะก็คือลงนิดหน่อยแต่ว่าก็ลงนะคะก็คือจากแปดสิบเนี่ยค่า
อืม
บี ยู เอ็น นะคะลงมาอยู่ที่เจ็ดสิบหก
อืมลงนิดนึง
ลงนิดนึงนะคะ
หลังจากที่พี่ละมุนให้คำแนะนำไปว่าควรจะเลือกทานนิดนึง
ใช่ค่ะแล้ว ใช่ค่ะแล้วก็ค่าครีเอตินินเนี่ยลงมาที่สี่
นะคะ เหลือสี่จาก
ค่ะเหลือ
สี่จุดสอง นะคะเหลือสี่
ค่ะ ค่ะแล้วก็อาการที่บวมแล้วก็ หายใจติดขัดเนี่ยก็ดีขึ้น
หายใจ อ๋อการอาการหายใจอาการบวมดีขึ้น
ค่ะ แล้วก็หมอก็ชมบอกว่าให้ให้คุมอย่างเงี้ย
ไปไปอีก
ถ้าเกิดไม่อยากไม่อยากฟอกให้คุมอาหารแบบนี้นะคะแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
ค่า อี จี เอฟ อาร์ ของเขาเนี่ยอยู่ขึ้นมาอยู่ที่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ก็เลยขึ้นสิบแปด นิดนึงนะคะหนึ่งหนึ่งจุดหก
ค่ะ
อ่าประมาณ
ค่ะ ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือทุกอย่างมันจะต้องคุมในเรื่องของอาหารด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านเป็นพระด้วยก็จะเลือกฉันก็คือค่อนข้างลำบากแต่ว่าเราสามารถที่จะปฏิบัติแล้วก็เลือกฉันได้ก็คือื
อ ม
คุมในเรื่องของผักโปรตีนนะคะพวก โพแทสเซียมพวกฟอสฟอรัสหรือว่าพวกไข่ถั่วนมคือเราก็คือให้คุมว่าในหนึ่งวันเนี่ยคือพระอาจารย์เนี่ยจะต้องแบบว่าฉันแบบไม่เยอะแต่ว่าให้ฉันบ่อยๆน้ำก็คือให้จำกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อน้ำต้องจำกัดแล้วเพราะว่าระยะสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้ว ใช่แล้วทีนี้ท่านก็บอกว่าเออเขาก็ดีขึ้นมากแล้วก็เพิ่งสั่งไปอีกรอบหลังก็คืออีกหกกล่อง
อืม
ค่ะ ก็แสดงว่าอูมิกับพาร์ทเนี่ยช่วยผู้ป่วยไตในระยะที่สี่ที่จะไปห้าเนี่ยได้ผลนะคะเพราะว่าคือแม้กระทั่งที่หมอจะนัดฟอกแล้วเนี่ยก็สามารถ
ชะลอ
ชะลอการฟอกได้ค่ะต้องขอบคุณอูมิกับพาร์ทมากๆค่ะ
อ่าขอบคุณพี่ละมุนด้วยค่ะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ